สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel นะครับ วันนี้มาเจอกับการมโนอีกเช่นเคยนะครับ มโนหรือว่าเป็นการสมมุติฐานโชกุนแห่งวาโนะคุนิครับ เป็นตัวละครปริศนาตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าจะมีบทหลังจากที่ลูฟี่เคลียร์กับบิ๊กมัมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าพูดถึงโชกุนครับ ภาพลักษณ์ของโชกุนนั่นก็คือจะเป็นผู้บัญชาการทหารหรือว่าเป็นผู้ปกครองนะครับซึ่งอาจจะไม่ต้องเก่งกาจหรือว่าอาจจะไม่ต้องมีฝีมือในการต่อสู้ก็ได้ครับ เพราะว่าตัวเขาเองครับเป็นระดับหัวหน้านะครับ ไม่จำเป็นจะต้องสู้เอง สามารถสั่งการให้ลูกน้องสู้ได้ครับ และถ้าเกิดว่าใครได้เคยดูการ์ตูนเรื่อง EQ สั่งนะครับผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะติดภาพลักษณ์ของโชกุนมาจากการ์ตูนเรื่อง EQ สั่งมากๆแน่ๆเลยฮะ เพราะโชกุนในการ์ตูนเรื่อง EQ สั่งครับคือเป็นถึงหัวหน้านะครับเป็นถึงผู้ปกครองฮะแต่ว่าไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้เลยนะครับ แถมดูแล้วจะเป็นคนที่โกโก้เปิ่นๆซะด้วยนะฮะ เอะอะอะไรก็ร้องหาแต่ EQ EQ นะฮะ แต่ในความคิดของผมแล้วก็การตั้งสมมุติฐานของผมนะครับ ตัวละครระดับโชกุนที่เป็นตัวละครปริศนา จะปรากฏตัวทั้งทีเนี่ย ผมคิดว่ามันคงจะไม่ได้กากนะฮะ มันน่าจะมีฝีมือพอตัวอยู่เหมือนกัน บทบาทก็น่าจะคล้ายๆกับซีซ่ากับโดฟามิงโกนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ซีซ่าทำในการสร้างผลปีศาจเทียมเนี่ยครับ มันเอื้อผลประโยชน์ให้กับโดฟามิงโก โดฟามิงโกก็เลยเป็น back คอยหนุนหลังซีซ่าอยู่ครับ เช่นเดียวกันครับในความคิดของผมฮะ โชกุนแห่งวาโนะคุนิครับต้องมีการเอื้อผลประโยชน์ให้กับไคโดฮะ ไคโดก็เลยมาเป็น back แล้วก็มาหนุนหลังให้กับโชกุนแห่งวาโนะคุนิฮะและแน่นอนครับว่าหนึ่งในสิ่งที่สองคนนี้มีการเอื้อประโยชน์กันครับระหว่างโชกุนกับไคโดครับคือโชกุนร่วมมือกับไคโดในการจับโคซึกิโอเด้งครับเพื่อรีดข้อมูลเส้นทางการเดินทางไปถึงลาฟเทลฮะแต่สุดท้ายแล้วโคซึกิโอเด้งเก็บความลับเก่งมากครับไม่ยอมบอกให้ใครรู้เลยนะฮะก็เลยโดนเก็บไปในที่สุดฮะและเมื่อได้ชื่อว่าเป็นโชกุนแห่งวาโนะคุนิครับสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตแล้วก็สงสัยนั่นก็คือความสามารถของโชกุนแห่งวาโนะคุนิน่าจะมีความสามารถในการต่อสู้ด้วยการใช้ดาบครับมีวิชามีเพลงดาบหรือว่าเป็นซามูไรนั่นเองฮะแล้วสถานการณ์ที่วาโนะคุนิในปัจจุบันตอนนี้ครับทีมคินเอมอนที่มีทั้งโซโลครับทาฟาลก้ารอรวมถึงโรบินด้วยครับกำลังจะเดินทางไปที่วาโนะคุนิเพื่อที่จะรวบรวมคนมาต่อสู้แล้วก็ลุกขึ้นมาต่อต้านโชกุนฮะรวมถึงตัวโรบินเองที่จะไปเก็บข้อมูลโรดเพอร์เนกิฟที่อยู่กับไคโดด้วยนะฮะและเมื่อพวกเขาถึงวาโนะคุนิครับสิ่งที่ผมคาดว่ามันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือความเซ่อซ่าความขี้หลงของโซโลเนี่ยครับอาจจะหลงทางแล้วก็ไปก่อความวุ่นวายที่วาโนะคุนิจนเป็นเหตุให้ต้องเผชิญหน้ากับโชกุนแห่งวาโนะคุนิก็เป็นได้ครับและด้วยนิสัยของโซโลแล้วครับผมเชื่อว่ายังไงแม่งก็ต้องหลงแน่ๆครับแล้วก็คงจะหลงไปก่อความวุ่นวายจนเผชิญหน้ากับโชกุนนะและเมื่อเผชิญหน้ากันครับระดับโซโลนี่มันคงไม่หนีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าตัวโซโลนี่คือวอนมากครับชอบการต่อสู้รักการต่อสู้เป็นชีวิตจิตใจครับร่างกายต้องการการปะทะแบบสุดๆนะฮะ คงจะได้มีโอกาสปะทะกันก่อนที่ลูฟี่จะไปถึงที่วาโนะคุนินะฮะส่วนทางด้านแจ็คพันล้านครับที่ล่าสุดจมอยู่ใต้ทะเลครับแล้วก็รอให้คนมาช่วยฮะถ้าเกิดว่าแจ็คพันล้านขึ้นมาจากน้ำแล้วแล้วก็ไปหาไคโดที่วาโนะคุนิครับและถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับทีมของคิเนมอนครับก็ไม่ต้องห่วงนะฮะโซโลสู้กับโชกุนไปแล้วครับยังมีทาฟาก้าดีวอเตอร์รออยู่นะครับไอตัวแจ็คนี่อาจจะถูกรอสั่งสอนไปก็เป็นได้ฮะแบ่งหน้าที่กันทำงานนะครับจะได้ไม่ต้องเหนื่อยกันมากนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าให้โซโลจัดการคนเดียวเดี๋ยวจะเด่นเกินไปนะอันนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ตัดกำลังไคโดก่อนที่ลูฟี่จะมาถึงนะฮะสถานการณ์วันพีซตอนนี้ครับก็ถือได้ว่ามันเข้มข้นทุกตอนจริงๆครับ เพราะว่าตอนนี้ครับเนื้อเรื่องมันก็เหมือนกับว่าแบ่งเป็น4 part ไปเลยนะครับลูฟี่อยู่ที่โฮเค้กไอแลนด์ครับส่วนทีมเนโกะมามูชิก็ไปตามหาเมาโก้ครับส่วนทางด้านทีมเคเนมอนครับก็ไปที่วาโนะคุนิครับแล้วก็ทีมดยุกอินุอาราชิครับที่มีโมโมโนสุเกะอยู่ด้วยเนี่ยก็อยู่ที่เกาะโซครับอันนี้ผมก็เดาต่อนะครับว่าระหว่างที่โมโมโนสุเกะอยู่ที่เกาะโซเนี่ยครับอาจจะหาทางสื่อสารกับซูนิชาครับแล้วก็อาจจะทำให้เราได้รู้ความลับอีกนิดนึงก็ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุนิชาเนี่ยมันเป็นตัวอะไรกันแน่ครับมีอายุร่วมพันปีครับแล้วก็เดินมานานตั้งแต่อดีตกาลนะแต่ว่าไม่ถึงจุดหมายสักทีฮะก็จบไปแล้วนะครับกับการสมมติฐานโชกุนแห่งวาโนะคุนินะฮะไปดูสติกเกอร์ไลน์ของผมกันอีกเช่นเคยนะครับดูกันอย่างเร่งรีบแล้วก็รีบร้อนนะครับประมาณ3วิครับ1 2 3วิครบแล้วครับผมไปที่ช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าครับถามดีๆตอบกวนๆนะในช่วงถามดีๆตอบกวนๆนะครับผมจะดึงเอาคอมเมนต์จากคลิปล่าสุดนะครับที่มีชื่อคลิปว่าพลังของผลปีศาจที่เหนือกว่าผลปีศาจนะครับแฮชแท็กเหนือฟ้ายังมีฟ้าฮะคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าพี่โปรดครับผลปีศาจของโมเน่มันชื่อยูกิยูกิค่ะไม่ใช่ยูคิยูคิ ก็คือสรุปว่าผมเนี่ยออกเสียงผิดใช่ไหมครับ <laughs> ขอโทษทีนะก็คือไม่ได้เก่งพวกภาษาอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะครับคือตกลงว่ามันออกเสียงว่ายูกิยูกิใช่ไหมครับโอเคนะครับก็เป็นยูกิยูกิใช่ไหมครับตามนั้นไปกันแล้วกันนะฮะเวลาที่ผมทำคลิปเนี่ยครับมักจะออกเสียงผิดบ่อยมากครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเวลาที่ผมออกเสียงผิดหรือว่าพูดชื่อผิดนะ <laughs> แก่แล้วนะครับหลงๆลืมๆนะฮะแล้วก็ไม่เก่งเรื่องภาษาด้วยนะฮะคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าผลตันตันไม่ได้เพิ่มน้ำหนักสิ่งของเหรอครับเห็นมันถือแผ่นเหล็กสู้ครับแฮชแท็กผมก็มั่วเอาฮ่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 าแล้วก็มีคนมาตอบนะครับว่า พี่ครับเขียนไอตัวสี่เหลี่ยมนี้ยังไงเนี่ยให้มันเป็นสีฟ้าครับก็มีคนมาตอบนะครับว่าอีอีนะครับเขาใส่แฮชแท็กมาแล้วก็เป็นสีฟ้านะครับทำตัวแฮชแท็กตัวนี้นำหน้าก็มีคนมาตอบอีกนะฮะว่าแฮชแท็กทำยังไงอีอีก็คือสรุปว่าไอ้ที่เมนต์ต่อมาจากคำถามแรกที่เขาถามมานี่คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำถามเลยนะครับอยากจะรู้ครับว่า <laughs> เขียนยังไงให้มันเป็นตัวสีฟ้านะครับสรุปก็คือใส่แฮชแท็กนำหน้านะ <laughs> จะได้เป็นตัวสีฟ้านะ โอเคครับก็ดีนะครับช่วยกันทำมาหากินดีนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนไม่รู้นะ <laughs> ก็มีคนมาช่วยตอบนะนะถึงแม้ว่าจะไม่ตรงประเด็นของเจ้าของคอมเมนต์แรกก็ตามทีนะแต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับในคอมเมนต์ที่ YouTube ผมนะฮะมีการช่วยกันทำมาหากินเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับให้ความช่วยเหลือกันดีครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใน channel ผมนะ <laughs> แล้วก็อีกเรื่องนึงครับมีคนถามมานะครับว่าน้ำหนัก1ตันเนี่ยมันเท่ากับกี่กิโลนะฮะ1ตันก็เท่ากับ 1,000 กิโลนั่นเองครับจะได้รู้กันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยตันหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับกี่กิโลกันแน่ครับ1ตันก็คือ 1,000 กิโลนั่นเองฮะถือว่าหนักมากเลยนะครับแม่งโคตรหนักอะฮะ 1,000 กิโลฮะนึกว่าจะมีผลของดราก้อนกับบิ๊กมัมเพราะมันคล้ายๆกัน เอ้ยน้องครับคือมันคล้ายกันยังไงครับเนี่ยเพราะว่าผลของดราก้อนนะครับยังไม่รู้เลยนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยดราก้อนมันกินผลปีศาจหรือเปล่าและถ้าเกิดว่ากินเข้าไปคือมันกินผลอะไรอันนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนอย่างเป็นทางการออกมาเลยนะฮะส่วนของบิ๊กมัมเนี่ยพลังมันก็ออกมาแล้วนะครับว่ากินผลปีศาจที่เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณเรื่องอายุอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะเรื่องที่มันเกี่ยวกับอายุขัยครับดึงอายุขัยของคนเนี่ยเอาไปใส่ในพวกต้นไม้พวกอะไรได้ครับแล้วก็เป็นลูกน้องบิ๊กมัมฮะใช่ไหมฮะแต่ของดราก้อนนี่คือยังไม่รู้อะไรเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่ครับแล้วคือน้องไปเอามาจากไหนครับเนี่ยว่าพลังมันคล้ายกัน <laughs> ตกลงแล้วเนี่ยสรุปแล้วครับข้อมูลอย่างเป็นทางการของผลปีศาจดราก้อนนี่ยังไม่มีเปิดเผยมาเลยนะฮะแล้วก็ยังไม่ชัดเจนด้วยนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันกินผลปีศาจกันจริง ๆ หรือเปล่านะไอตัวดราก้อนเนี่ยฮะพี่คิดว่าโกโรเจอร์ที่ตายไปจะกลายเป็นลูฟี่หรือเปล่าครับอันนี้คือความหมายของน้องเขาเนี่ยเขาหมายความว่าโรเจอร์ตายไปแล้วเกิดใหม่มาเป็นลูฟี่หรือเปล่า ถามพี่ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าถามพี่พี่ก็จะตอบตรงๆนะครับว่าไม่เคยคิดเลยครับว่าโรเจอร์เนี่ยมันจะเกิดใหม่เป็นลูฟี่นะ <laughs> คิดว่าคงจะแทบเป็นไปไม่ได้เลยล่ะครับในการที่โรเจอร์จะเป็นคนเดียวกับลูฟี่ครับในเรื่องของการตายแล้วก็เกิดใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะผลโดรุโดรุเป็นสายโลเกียหรือเปล่าครับก็นี้มีคนมาช่วยตอบด้วยนะครับบอกว่าเป็นสายพารามีเซียครับเพราะเขาไม่ได้มีร่างกายเป็นเทียนนะครับแต่ว่ามีความสามารถในการผลิตเทียนออกมาครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าผลโดรุโดรุนะครับของมิสเตอร์ทรีนั้นเป็นสายพารามีเซียนะครับไม่ใช่สายโลเกียนะครับพี่น้องของซันจิมีกี่คนอะแล้วชื่ออะไรกันบ้าง แสดงว่าน้องเนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปของตระกูลวินสโมกที่พี่ทำเอาไว้ใช่ไหมครับตระกูลวินสโมกก็มีลูกทั้งหมด5คนนะครับลูกสาวคนโตเลยนะครับเลจูครับส่วน4คนที่เป็นลูกผู้ชายครับก็ทั้ง4คนนี้เกิดวันเดียวกันนะครับคนแรกเลยครับอิจิจิครับคนรองลงมานิจิครับส่วนซันจิก็เป็นคนที่3ครับแล้วก็คนสุดท้ายเลยนะครับคนที่4ยงจิฮะและถ้าเกิดว่าน้องอยากจะรู้ข้อมูลของตระกูลวินสโมกเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้ท้ายคลิปนะฮะก็ไปดูได้เลยนะครับ โคนั้นน่ะคนญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องตายหมดก่อนมันถึงจะจบ เอาอย่างนั้นเลยแหละครับ <laughs> คือให้คนญี่ปุ่นเนี่ยตายไม่ให้หมดเลยใช่ไหมครับโคนันจะได้ไม่มีคดีให้สืบใช่ไหม <laughs> โหดไปหรือเปล่าครับ <laughs> เอาหน้าดูมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จบของมันเองนั่นแหละแต่ว่าจะจบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เท่านั้นเองนะ <laughs> ก็ยังมีคนตายไปเรื่อยๆนะครับแล้วโคนันก็จะสืบคดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ <laughs> เผลอๆแล้วเนี่ยคือโคนันเนี่ยมันเป็นการ์ตูนแนวสืบคดีครับคือมันสืบได้เรื่อยๆสืบแบบไม่จบนะฮะสืบไปแบบไม่มีสิ้นสุดนะครับถ้าเกิดว่าคนเขียนเขามีไอเดียในการที่ว่าใครตายตายยังไงสืบคดียังไงคือแม่งเขียนไปได้แบบไม่รู้จบนะฮะผมว่าเผลอๆเนี่ยแม่งจะยาวกว่าวันพีซเอาด้วยนะฮะไอการ์ตูนโคนันเนี่ยฮะทำไมรู้สึกสงสารสโมเกอร์จังฮ่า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 อาจารย์โอดาควรจะให้สโมเกอร์มีความสามารถพิเศษเพิ่มนะ เพิ่มพลังเป็นพลังควนพิษสามารถปล่อยควนพิษอ๋อหมายถึงควันพิษหรือเปล่า <laughs> เอาซะเรางงเลยควนพิษคล้ายๆแก๊สซีซ่าได้และทำให้ศัตรูกลายเป็นมะเร็งปอดทันที โอ้โหฮะพลังสโมเกอร์นี่มันจะโหดร้ายซาดิสทารุณเกินไปหรือเปล่าครับคือยัง <laughs> ปล่อยควันที่มีสารนิโคตินเข้าปอดศัตรูแล้วก็ให้ศัตรูเป็นมะเร็งปอดตายหรืออย่างนั้นใช่ไหม <laughs> เป็นการฆ่าคู่ต่อสู้ที่ทรมานแล้วก็เยือกเย็นอำมหิตสุดๆนะเอ้ยอย่างนั้นมันมีที่ไหน ไอ้น้องก็คิดไปได้นะ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปดีกว่าฮะ อนาคตผมคิดว่าลูฟี่จะมีพลังผลปีศาจพี่คิดยังไงกับคอมเมนต์นี้ครับ อะไรนะ ลูฟี่จะมีพลังผลปีศาจในอนาคตเหรอ แล้วถามผมใช่ไหม <laughs> คือนี่น้องมุกใช่ไหมครับหรือน้องเอาฮาหรือน้องเป็นคนอารมณ์ดีหรือยังไงครับ <laughs> ก็ลูฟี่มันก็มีพลังผลปีศาจของมันมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้วครับคือมันมีตั้งแต่ตอนแรกของมันแล้วครับก็ผลยาไงครับน้องครับ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นมุกนะ <laughs> คิดยังไงกับคอมเมนต์นี้ครับก็ตลกกิบดีครับฮากิบดีฮะไปคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าฮะคอมเมนต์สุดท้ายครับแม่งคลิปนี้เนี่ยโฆษณายูที คอมเมนต์สุดท้ายครับมาจากคุณจักริดอีกแล้วนะ รู้สึกว่าคุณจักริดนี่จะมีปัญหากับโฆษณา YouTube นี่คือบ่อยชักจะบ่อยแล้วนะครับหลังๆมา อันนี้ก็มาบ่นอีกแล้วนะครับบอกว่าแม่งเอ้ยคลิปนี้แม่งโฆษณา YouTube เนี่ยมีตั้ง3ครั้งจนขี้เกียจกดข้ามแล้วอ่ะเสียอารมณ์ว่ะ <laughs> ทำไมหวยโฆษณานี่มันไปออกที่คุณจักเกิดจะอ่านว่าจักเกิดหรือจักกิจวะเนี่ยจักเกิดใช่ไหม IRT เนี่ยอันนี้ก็แบบว่าก็ไม่รู้สินะ <laughs> ผมก็ดู YouTube ประจำนะแต่รู้สึกว่าผมคงจะไม่โดนโฆษณาบ่อยเท่ากับคุณจักเกิดหรอกมั้ง <laughs> อันนี้ก็คงจะแล้วแต่ดวงนะฮะ ก็ <laughs> ถือแต่ว่า <laughs> รับชมสิ่งที่น่าสนใจไปก็แล้วกันนะฮะที่ทาง YouTube เขาจัดให้คุณจักเกิดนะครับ <laughs> นะฮะก็ขอให้คุณจักเกิดดูคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่ายังดูอยู่นะฮะก็ขอให้ดูคลิปนี้อย่างสบายใจสบายอารมณ์แล้วก็ไม่โดนโฆษณาก็แล้วกันนะ <laughs> แล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับ KOMNA Channel ครับสวัสดีครับ